กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง จ้า มื้อนี้แม่มณีสิพามาเฮ็ดแม่บายศรี 12 เนาะจ้า นี่จ้า คือเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่าง เสียบดอกไม้ไว้เนาะพี่น้อง ดอกรักและดอกบานไม่รู้โรยเนาะ มาเฮ็ดยอดกันเลยเนาะพี่น้อง ความกว้างของใบตองก็ประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วเนาะจ้า ของยอดเนาะพี่น้อง จ้า ทีนี้เฮาก็มายกนมเนาะจ้า ยกนมนี่ก็ประมาณเก้าชั้นเนาะพี่น้อง ที่แม่มณีสิยกเนาะจ้า นี่จ้า ก็เฮ็ดไปได้สามชั้นแล้วเนาะจ้า จ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาพันนิ้วเนาะพี่น้อง นี่จ้า เหลือรูไว้พอได้เสียบดอกไม้นำแหน่เนาะพี่น้อง จ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิได้มาประกอบแม่บายศรี 12 เนาะจ้า ก็ต่อใบตองนำเนาะพี่น้อง จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะจ้า จนกว่าสิครบตามจำนวนที่ต้องการเนาะพี่น้อง จ้า ผิดพลาดประการใดแม่มณีก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง จ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะจ้า เหลือแต่เสียบดอกไม้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งการเฮ็ดเสียบดอกไม้กันเลยเนาะพี่น้อง เสียบดอกไม้แม่มณีก็สิเอาดอกรักเนาะจ้า เสียบเป็นอันแรก ก็ด้วยดอกบานไม่รู้โรยเนาะ เป็นดอกที่สองเนาะจ้า นี่จ้า ก็เสียบ ค่อยๆหมุนเข้าไปเนาะจ้า แม่มณีเอาไม้จิ้มฟันเนาะจ้า นี่จ้า ก็เป็นดอกรักอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ก็ค่อยหมุนเอา เพราะว่าเฮ็ดแรงบ่ได้มันสิแตกเนาะจ้า ค่อยๆเฮ็ดเอา จ้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง ก็เสียบดอกไม้ลงเลยเนาะพี่น้อง ก็ค่อยๆหมุนเอาเนาะจ้า ถ้ารูมันบ่ค่อยกว้างเท่าใดก็ค่อยๆหมุนเอา บ่ซั้นก็ใช้กรรไกรหนีบออกจักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็ค่อยหมุนเข้าไป นี่จ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง แม่บายศรี 12 เนาะจ้า นี่จ้า ก็ยอดก็เสียบคือกันเนาะจ้า แต่งให้เพื่อความสวยงามเนาะพี่น้อง แม่มณีขอบคุณ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะจ้า ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ